JSV, JSV, is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ภาคเรียนที่ 2 แล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติรอบตัวนะคะ ก็คือเรื่องดอกไม้แสนงามนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปออกกำลังกายเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ที่โรงเรียนฉัน คุณครูใจดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆก็แสนน่ารัก คุณลุงพานโรงขยันยิ่งนัก ฉันนี่แสนรัก โรงเรียนจริงเอ่ยที่โรงเรียนฉัน คุณครูใจดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆก็แสนน่ารัก คุณลุงพานโรงขยันยิ่งนัก ฉันนี่แสนรัก โรงเรียนจริงเอ่ย
เด็กๆคะหลังจากที่เคลื่อนไหวกับออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักดอกไม้กันนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้นะคะที่คุณครูเมย์ยกตัวอย่างนะคะ และสามารถหาดูได้ทั่วๆเลยนะคะ เด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูดอกแรกกันนะคะ ดอกแรกดอกนี้นะคะนั่นก็คือดอกมะลินั่นเองนะคะเด็กๆขาสีขาวๆแบบนี้นะคะ ส่งกลิ่นหอมเลย ดอกมะลินะคะเป็นดอกไม้ที่บริสุทธิ์นะคะ และไทยเรานะคะจะนิยมนะคะใช้กราบไหว้ในวันแม่นะคะเด็กๆค่ะ ต่อมาค่ะ ดอกกุหลาบนะคะเด็กๆคะนี่นะคะ ดอกกุหลาบของเรานะคะ จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ก้านยาวนะคะ ส่วนก้านของเขานะคะ จะมีหนามแหลมคมนะคะเด็กๆขาซึ่งดอกกุหลาบของเรานะคะ ก็จะมีหลายสีเลย มีทั้งสีแดง สีชมพู สีขาว แล้วก็สีเหลืองนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูเมย์ นำภาพตัวอย่างนะคะ คือสีแดงมาให้เด็กๆดูนั่นเองนะคะ นี่นะคะก็คือดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆคะดอกบัวนั่นเองนะคะคุณครูเมย์เชื่อว่าเด็กๆหลายคนนะคะ น่าจะรู้จักดอกบัวกันนะคะ ดอกบัวนะคะไทยของเรานะคะจะนิยมนะคะมาใช้กับไหว้พระนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะมีทั้งดอกบัวตูมแล้วก็ดอกบัวบานนะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะที่คุณครูเมย์นำมาให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือดอกบัวที่บานนะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะ คือลักษณะของดอกบัวจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆค่ะนี่นะคะก็คือดอกเข็มนั่นเองนะคะ ดอกเข็มนะคะจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จะแหลมๆแบบนี้เลย ไทยเรานะคะก็จะนิยมนะคะใช้ ดอกเข็มนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ในการไหว้ครูนั่นเองนะคะ หรือวันครูนะคะ เราก็จะใช้ดอกเข็มนะคะไหว้นั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือหน้าตาของดอกเข็มนะคะ ซึ่งจะมีทั้งสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีชมพูนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ดอกชบานะคะ นี่ค่ะเด็กๆค่ะดอกชบานะคะ จะเป็นดอกใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะเด็กๆค่ะไหนบ้านใครปลูกดอกชบาบ้างเอ่ยคะเด็กๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกชบานะ ต่อมานะคะ ดอกต่อมาสีม่วงๆนี้นะคะ ก็คือดอกบานไม่รู้โรยนั่นเองนะคะ นี่นะคะเด็กๆค่ะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะคะ กลมๆเล็กๆนะคะ ดอกนี้เรียกว่าดอกบานไม่รู้โรยนะคะ และสุดท้ายค่ะเด็กๆค่ะนั่นก็คือดอกกล้วยไม้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะเด็กๆดอกกล้วยไม้นะคะ ก็ไทยเรานะคะก็จะนิยมนะคะมากราบไหว้บูชาพระนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ นี่นะคะคือหน้าตาของดอกกล้วยไม้นะคะนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดนี้นะคะ คือดอกไม้ที่ครูเมย์นะคะ ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูคร่าวๆนะคะเด็กๆค่ะ ต่อมาค่ะหลังจากที่เรียนรู้ดอกไม้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ดอกไม้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ
Jasmine. J A S M I N E. Jasmine.
ดอกมะลิ
Jasmine.
ดอกมะลิ
Rose. R O S E. Rose.
ดอกกุหลาบ
Rose.
ดอกกุหลาบ
Lotus. L O T U S. Lotus.
ดอกบัว
Lotus.
ดอกบัว
Needle flower. N E E D L E F L O W E R. Needle flower.
ดอกเข็ม
Needle flower.
ดอกเข็ม
Hibiscus. H I B I S C U S. Hibiscus.
ดอกชบา
Hibiscus.
ดอกชบา
Amaranth. A M A R A N T H. Amaranth.
ดอกบานไม่รู้โรย
Amaranth.
ดอกบานไม่รู้โรย
Orchid. O R C H I D. Orchid.
ดอกกล้วยไม้
Orchid.
ดอกกล้วยไม้
Jasmine. J A S M I N E. Jasmine.
ดอกมะลิ
Jasmine.
ดอกมะลิ
Rose. R O S E. Rose.
ดอกกุหลาบ
Rose.
ดอกกุหลาบ
Lotus.
L O T U S. Lotus.
ดอกบัว
Lotus.
ดอกบัว
Needle flower. N E E D L E F L O W E R. Needle flower.
ดอกเข็ม
Needle flower.
ดอกเข็ม
Hibiscus. H I B I S C U S. Hibiscus.
ดอกชบา
Hibiscus.
ดอกชบา
Amaranth. A M A R A N T H. Amaranth.
ดอกบานไม่รู้โรย
Amaranth.
ดอกบานไม่รู้โรย
Orchid. O R C H I D. Orchid.
ดอกกล้วยไม้
Orchid.
ดอกกล้วยไม้
เด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องดอกไม้แสนงาม แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้กันไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะวันนี้นะคะ วันแรกของเรานะคะ คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆนะคะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องธรรมชาติรอบตัวนะคะ ซึ่งก็เป็นเล่มนี้นั่นเองนะคะเด็กๆค่ะเป็นเล่มสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ เด็กๆค่ะเด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆจากนั้นนะคะเด็กๆก็เปิดไปหน้านี้ค่ะเด็กๆค่ะ หน้าที่ 9 ของเรานะคะ เด็กๆดูนะคะแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เป็นดอกไม้นะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นดอกอะไรเอ่ย มันคือดอกอะไรคะเด็กๆคะตรงก้านนะคะมีหนามนะคะแหลมคมนี่นะคะนั่นก็คือดอกกุหลาบนั่นเองนะคะเด็กๆคะซึ่งดอกกุหลาบนะคะมีทั้งสีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะในแบบฝึกหัดของเรานะคะกิจกรรมนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพตามตัวอย่างนะคะนี่นะคะ ดอกกุหลาบ2ดอกนี้นะคะที่เป็นสีขาวๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเติมสีให้ดอกกุหลาบกันนะคะเด็กๆค่ะ ซึ่งนี่นะคะตัวอย่างตรงนี้เป็นสีอะไรคะเด็กๆคะ เป็นสีชมพู ดอกกุหลาบดอกนี้นะคะเราก็จะระบายสีชมพูนะคะส่วนใบและก้านนะคะก็เป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ ส่วนดอกกุหลาบดอกนี้นะคะนี่ค่ะภาพตัวอย่างคือสีแดงนั่นเองนะคะแล้วเราก็มาระบายภาพตามตัวอย่างกันเลยนะคะนี่ค่ะดอกนี้คือสีแดง และใบก้านนะคะเป็นสีเขียวนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเด็กๆเตรียมสีขึ้นมาเลยนะคะนี่ค่ะที่คุณครูเมย์เตรียมสีมานะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาระบายสีกันค่ะ นี่เด็กๆค่ะคุณครูเมย์ก็เตรียมสีแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะเริ่มระบายสีดอกนี้นะคะซึ่งภาพตัวอย่างเป็นสีชมพูนะคุณครูเมย์นะคะก็จะเลือกสีชมพูนี้นะคะนี่ค่ะแล้วเราก็มาระบายกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเด็กๆค่ะสีชมพูของเรานะคะ นี่จากนั้นค่ะเราก็มาระบายใบกันนะคะที่เป็นสีเขียวนะคะทั้งใบแล้วก็ก้านเลยนะคะเด็กๆค่ะ เราก็ระบายเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกแรกสีชมพูของเราก็เสร็จแล้วนะคะดอกต่อมาค่ะเด็กๆค่ะภาพตัวอย่างนี้คือสีอะไรคะ คือสีแดงนั่นเองค่ะเด็กๆหยิบสีแดงขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะจากนั้นค่ะก็ระบาย ลงไปในดอกไม้เลยนะคะซึ่งเป็นดอกกุหลาบนั่นเอง นี่เด็กๆก็ระบายเลยนะคะ นี่ค่ะเด็กๆค่ะเราก็ได้สีแดงที่เหมือนกันแล้วนะคะจากนั้นค่ะก็จะใช้สีเขียวนะคะระบายก้านแล้วก็ใบนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆระบายสีสันให้สวยงามเลยนะคะ พยายามนะคะอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะเด็กๆค่ะ บังคับกล้ามเนื้อมือของเรา นี่ค่ะเด็กๆค่ะแบบฝึกหัดหน้านี้ก็ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะ ระบายสีภาพตามตัวอย่างนะคะ ต่อมาค่ะหน้าที่2นะคะ หน้าที่2นะคะก็คือหน้าแจกันของเรานะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นภาพแจกันนะคะซึ่ง กิจกรรมนี้นะคะให้เด็กๆนะคะนำภาพดอกไม้นะคะมาติดลงบนภาพให้สมบูรณ์ซึ่งภาพนี้นะคะก็คือ จะอยู่ในหน้าที่20นะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรา มาตัดกันนะคะในหน้าที่20นะเด็กๆเปิดไปหน้าที่20เลย มีเลข0กับมีเลข2กับเลข0นะคะเด็กๆค่ะ นี่นะคะคุณครูเมย์ก็ได้ทำการถ่ายเอกสารนะคะเพื่อ มาทำเป็นแบบอย่างให้เด็กๆดูนะคะนี่นะคะหน้าที่20ของเรานะคะก็จะมีเมื่อเราเปิดไปนะคะเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นรูปดอกไม้นะคะเด็กๆค่ะให้เราเนี่ยตัดนะคะตามรอยปะนะคะเดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะเด็กๆค่ะ แต่ว่ากิจกรรมนี้นะคะเด็กๆต้องอยู่ใน ความดูแลของผู้ปกครองนะคะเพราะว่าการที่เราใช้กรรไกรนะคะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆก็ต้องระมัดระวังนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัดให้เด็กๆนะ เดี๋ยวเด็กๆก็รอทากาวนะคะ นี่นะคะคุณครูเมย์ก็ตัดตามรอยปะ ได้แล้วนะคะ1นะคะ ต่อมาค่ะดอกที่2นี่นะคะได้แล้ว และสุดท้ายค่ะนี่นะคะเด็กๆค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ดอกกุหลาบ3ดอกแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะเราก็มากันที่หน้านี้นะคะแบบฝึกหัดหน้าที่10ของเรานะคะ กิจกรรมนี้นะคะนำภาพดอกไม้นะคะที่เราตัดมาติดให้สมบูรณ์นะคะโดยเราจะใช้กาวด้วยนะคะเด็กๆค่ะ นี่ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆก็เตรียมกาวมาได้เลย จากนั้นนะคะก็ทาค่ะเด็กๆค่ะ นี่ค่ะทากาว แบบนี้นะคะ เด็กก็ดูภาพที่เหมือนกันนะคะแล้วเด็กๆก็ติดลงไปนี่ ให้ตรงกับนี่ค่ะเด็กๆค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะดอกที่1อยู่ตรงนี้ ส่วนดอกนี้ค่ะนี่นะคะจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะจากนั้นเราก็ทากาว จากนั้นนะคะเราก็ทาเสร็จแล้วเราก็ติด ลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ดอก และสุดท้ายค่ะเด็กๆค่ะก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาทากาวกันนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเด็กๆค่ะติดกาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ แบบนี้นะคะ เด็กๆค่ะแบบฝึกหัดของเรานะคะ ทั้งสองหน้าก็เสร็จแล้วนะคะ โดยหน้านี้นะคะ ระบายสีนะคะตามภาพตัวอย่างนะคะ ส่วนหน้านี้นะคะก็คือการติด ภาพดอกไม้ให้สมบูรณ์นั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของดอกไม้ต่างๆนะคะเด็กๆค่ะเมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะถ่ายรูปนะคะส่งการบ้านคุณครูเมย์นะคะเด็กๆค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยเด็กๆทำได้นะคะเมื่อเสร็จแล้วก็ส่งการบ้านคุณครูเมย์นะคะคุณครูเมย์ก็จะรอตรวจนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องดอกไม้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรานะคะจะมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูเมย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเมย์ไปแล้วค่ะ